สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลลงพื้นที่โคราช แนะรัฐบาลขอโทษ เรื่องบริหารภัยพิบัติและเร่งเยียวยา นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วยนายพิจารณ์ เชาวพัฒนวงศ์ รองหัวหน้าพรรค ลงพื้นที่ต่อเนื่องหลังจากประชุมใหญ่สามัญพรรคก้าวไกลที่จังหวัดขอนแก่น โดยเมื่อช่วงเช้าได้เดินทางไปยังอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร จังหวัดนครราชสีมา เพื่อสอบถามผลกระทบหลังเกิดเหตุน้ำท่วมสูงหลายพื้นที่ โดยนายพิธาระบุว่า วันนี้เราคงไม่ต้องมาเถียงกันว่าอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรแตกหรือไม่ เพราะคงไม่ใช่เวลาที่จะมานั่งเถียงกัน แต่สิ่งที่ต้องทำทันทีคือการช่วยกันถอดบทเรียน และเร่งออกมาตรการการเยียวยาผลกระทบให้แก่พี่น้องประชาชน นายพิธายังระบุอีกว่า ทางพรรคต้องการสร้างการเมืองที่สร้างสรรค์ ดังนั้นจึงไม่สามารถหลับหูหลับตาตำหนิรัฐบาลโดยไม่สนใจข้อเท็จจริงได้ กรณีพายุฝนเข้าตกหนัก ทำให้น้ำในอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน ในหลายอำเภอเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยากจะควบคุม อย่างไรก็ตามเรื่องที่พวกเราตำหนิได้และต้องช่วยกันตำหนิ เพื่อให้เกิดการปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาก็คือ การรับมือกับภัยพิบัติ และการเร่งเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ รวมถึงการตรวจสอบความย่อหย่อนในการบริหารจัดการความปลอดภัย ในการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ เนื่องจากการวางแผนการก่อสร้างและการบริหารความปลอดภัยในการก่อสร้างดำเนินไปภายใต้การตัดสินใจของหน่วยงานเจ้าของโครงการเท่านั้น ปราศจากการตรวจสอบ สอบทาน แผนการจัดการความปลอดภัยในระหว่างก่อสร้าง ที่เพียงพอขององค์กรอิสระอื่น ๆ หรือ Third Party Safety Assessment เช่น สภาวิศวกร วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย นอกจากนี้ แม้จะเป็นเหตุการณ์ที่ยากจะควบคุมได้ แต่รัฐบาลต้องไม่ใช้เหตุผลว่าอยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาล เพื่อเป็นข้ออ้างให้ตนเองไม่ต้องรับผิดชอบกับความเสียหายที่เกิดขึ้น เพราะแม้จะเกิดภัยพิบัติ แต่หากมีการรับมือกับภัยพิบัติที่ดีกว่านี้ ย่อมบรรเทาความเสียหายได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ